มาค่ะวันนี้นนะพี่แท็กจะพามาที่ออฟฟิศนะคะมาดูซิว่าว,วันวันหนึ่งเนี่ยเขาส่งให้ลูกค้านี่เยอะขนาดไหนโอ้ยเจอาโอ้โหเยอะขนาดนี้เลยแบเนี้นี่เต็มคันรถเลยอะ่ะเดี๋ยวนักเกี่คันรถเนี่ยอ uh, ูอ้นึงสองนี่นี่ดูข้างในนี่เต็มเลยเห็นไหมสอง วันหนึ่งนี่ส่งให้ลูกค้ายเยอะขนาดนี้เลยสิคันลดเลยคิดดูสิว้าวปลื้มใจมากมันก็สมควรแล้วเพราะว่าสังเกตว่าตอนนี้ตัวเองไปไหนนะคนก็จะทักตัวนนี้ว่าพี่ตั๊กจ๋าหนูใช้นะเอมีเฮยยาเอเซนเซรัมใช้ยอยู่นะคะมันดีมากเลยก็เลยไม่แปลกใจอะ่ะว่าทำไมวันนี้ส่งลูกค้ายเยอะขนาดนี้ก็คิดดูสิพี่ตั๊กไปถ่ายรายการนะมันจะเป็นไปที่ทํางานที่เวิร์คพอยต์ไปถ่ายรายการนะไม่หมดนี่หรือรายการร้องห้าวกำแพงหรืออะไรก็ทำอ่ะ ทุกคนก็เข้ามาทักว่าใช้อยู่นะคะเอมิเฮยาเอเซนเซร์มหรือจะไปที่เ s l นะไปถ่ายกิิกดูคนก็เข้ามาทักหรือกลับบ้านที่พิษณุโลกนะไปช่วยพี่ๆที่กองทุนปันน้ำใจนะคะใช่ไหมเราไม่เคยไปบอกไปกล่าวเขาเลยเขาใช้กันเองทุกคนเข้ามาทักพี่ตั้งหมดเลยว่าตอนนี้ใช้ตัวนี้อยู่นี่เลยนี่เอมิเฮยาเอเซนเซรามจำไว้ขวดสีดำและสติกเกอร์สีทองนี่จำไว้เลยจำชื่อนี้ไว้เลย เอมิจำง่ายๆ a อมิเฮยเอมิเฮ s ยเอเซนเซน้า um, ตัวนี้เลยซึ่งตัวนี้ไปไหนไปไหนคนก็ทักพี่ตักแต่ตัวนี้มันเลยเป็นอะไรที่จับคุ้มใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนาะอยากจะบอกทุกคนว่าพี่ตักไม่เมื่อก่อก็มีปัญหานะเป็นกะเป็นฝ้าจุดด่างดำเนี่ยเป็นปืดป้ดๆล้วเฉพากกะนี่เยอะมากเลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจางลงเพราะตัวนี้เลยและตัวเดียวจบด้วย แล้วพี่ตักนี่เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะใช้เลยยากมากแต่ตัวนี้เอาพี่ตักอยู่และการพี่ว่าตอนนี้พี่ตักต้องมีติดตัวไว้เลยขาดไม่ได้เลยใช้ช้าแล้วก็กอนนอนนะคะยังไม่ได้ก่อนแต่งหน้าก็ลงตัวนี้มาเนี่ยไม่แบบไม่มากขั้นตอนเพราะไม่ชอบคนเยอะขั้นตอนไม่ชอบเลยตัวนี้เลยนะคะวันนี้มาทั้งทีก็เลยมาพร้อมกับโปรที่พิเศษมากๆเลยนะคะ 1. แถมหนึ่งในราคา 390บาทเท่านั้นเห็นไหมเป็นราคาคที่เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ของดีและราคาจับต้องได้1แถม1 390บาทเท่านั้นต right แต่พิเศษไปกว่านั้นนะเพิ่มอีก110บาทค่ะรับอีกหนึ่งขวดฟรีเลยเป็น3ขวดเลยนี่ใครอยากสวยหน้ากระจ่างใสอย่างพี่ตั๊กนะจำชื่อนี้ไว้เลยเอมิไฮยาเอเซนเซรั่มตัวเดียวเท่านั้น